อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นแบบเยาวชนค่ะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ น้องเคยทำงานเป็นลูกจ้างเงินเดือน เก้าพัน บาท แต่ว่าผันตัวเองไปเรียนรู้ทำผักอินทรีย์ มีรายได้หลักแสน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เนี่ย พ่อกับแม่เนี่ยเห็นจากที่พี่ผมเป็นคนทำก่อนเป็นคนเริ่มก่อนแล้วทีนี้เห็นว่ามันดีมันโอเคแล้วก็วัยรุ่นอย่างพวกผมเนี่ยน่าจะชอบก็เลยโทรมาแล้วก็ลองถามผมว่าอยากลองมาปลูกผักดูไหม
และนี่คือผลสำเร็จของผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ เรียนรู้จากผู้อื่นมาปรับใช้ในแปลงของตนเอง จนเป็นต้นแบบของเยาวชนอื่น น้องต้นสุรชัยแซ่ดู หนึ่งในผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่บ้านดอยช้าง ของโครงการพัฒนาพื้นที่สูง แบบโครงการหลวงวาวี ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย จากเคยเป็นลูกจ้างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามีรายได้ เก้าพัน บาทต่อเดือน ต้องเช่าที่พักอยู่ในเมืองเชียงราย พออยู่พอกิน ผันตัวเอง จากแม่และพ่อขอให้กลับมาทำแปลงเกษตรเหมือนพี่ชาย จึงได้ตัดสินใจกลับมาช่วยที่บ้านทำเกษตร และเข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่สูงวาวี โดยเข้าไปขอคำแนะนำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่เพื่อปลูกผักอินทรีย์
ก็สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนเนี่ยเรามีหน้าที่ในการ ขยายงานองค์ความรู้ โครงการหลวงเพื่อเข้ามาพัฒนาชุมชนเมืองพื้นที่สูงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีอาชีพทางเลือกนะครับ ซึ่งในแต่ละที่เนี่ยเรามีเจ้าที่ประจำพื้นที่นะครับ ซึ่งเจ้าที่แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลพืชหลายสาขาไม่ว่าจะเป็น กาแฟผักไม้ผล เราเจ้าที่เรามีองค์ความรู้โครงการหลวงที่เข้าไปติดตามแปลงของเกษตรกรตั้งแต่ เพาะกล้าการปลูกการจัดการการดูแลในแปลงตลอดจนถึงการเก็บเกี่ยวแล้วก็การขายในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ในโรงเรือนของน้องต้นทำเป็นแปลงปลูกผักจำพวกสลัด green oak red oak cos ฟิลเล่ baby cos ผักกาดหอม butterhead ใช้เวลาในการเติบโต สามสิบ วัน จึงเก็บขายสู่ตลาด ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง มีทีมตลาดที่เป็นส่วนกลาง คอย contact บริษัทในพื้นที่ทั่วประเทศมารับถึงสวน จากนั้นก็พักดิน เจ็ด วัน แล้วจึงลงปลูกผักอีกครั้งโดยจะสลับเปลี่ยนชนิดของผักที่จะปลูกลงในแปลงแต่ละแปลง จากนั้นก็เปิดน้ำให้ผักสองครั้งต่อวันเช้าบ่ายทุกวัน ส่วนรายได้น้องต้นบอกว่าอยู่ที่น้ำหนักของผักแต่ละช่วง ช่วงไหนที่มีผักงามน้ำหนักดี ได้ผัก เจ็ด ร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม ก็จะได้เงิน สามหมื่น ถึง สามหมื่นสี่พัน บาท และทำสถิติช่วงต้นปีที่ผ่านมา สอง โรงเรือนใน สอง เดือนทำได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
เราทำกันจริงๆเนี่ยแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งในการเตรียมแปลงในการ เตรียมผักเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับพอปลูกเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแค่ตอนตื่นเช้ามามาให้น้ำแค่นั้นเลยครับผมแล้วก็แวะเดินดูบ้างเผื่อมีอะไรที่มันเราต้องดูแลยังไงเอาใจใส่นิดหน่อยจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องทำงานทั้งวันเลยแค่ปล่อยให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วให้น้ำเสร็จแล้วก็ไปที่อื่นได้เลยเรามีเวลาว่างทั้งวันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ จบการจัดการมาค่ะ ก็ปัจจุบันก็ได้กลับมาช่วยงานที่บ้านค่ะ แล้วก็อนาคตก็คาดว่าอยากจะทำเป็นของตัวเอง เพราะว่ารายได้จากตรงนี้ก็ได้ดีค่ะ
เกษตรกรรายใหม่ที่เข้ามาเราเนี่ยสิ่งที่หนึ่งที่เราเราต้องเข้าไปดูก็คือหนึ่งเรื่องของพื้นที่นะครับสองคือน้ำ สามคือคือบริบทของของพื้นที่ว่าแสงแดดได้ไหมนะครับน้ำอยู่ตรงไหนแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ย ชันไหมประมาณเท่าไหร่มีต้องมีการปรับหน้าดินไหมเนี่ยเบื้องต้นที่ที่เราต้องไปดูก็คือสามสิ่งที่สำคัญที่สุดของของของการปลูกพืชผักนะครับ
และนี่คือต้นแบบของผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ เรียนรู้จากผู้อื่นมาปรับใช้ในแปลงของตนเอง จนเป็นต้นแบบของเยาวชนคนอื่น น้องต้นสุรชัยแซ่ดู หนึ่งในผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่บ้านดอยช้าง ของโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงวาวี พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่งทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่รายงาน